นี่ ไอ้ถือดีๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยลม เฮ้ยไม่ต้องมาถ่ายตีนโชค เออ อ้าว
ไปตาดูไหม
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเอาเฮ้ยโชค ไม่ต้องมาถ่ายตีน
ตัวของดังด้วยดิ
ไม่ใช่ เย็นสบาย
อุ้ยทำไมเย็นจังอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
เออนั่งอ่ะ
ไม่ต้อง
ตัวถ่ายให้ไง
มันถ่ายสวยไหมเนี่ย
ถ่ายสวยดิ ให้เห็นหน้าจอแล้ว
6 5 นาทีละ4 3 2 1 วิ 0สู้แบบสู้ชีวิต
พาไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งไป พี่พาไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งไป
อันนี้
นู่นช่วยอยากไปเล่นนะ โชว์ยังไม่เหรียญอยู่ เล่นไหนเล่น เอานี้ไหม พี่ เอานี้ไหมพี่เอานี้ไหม
เดี๋ยวมัน
อีกอันหนึ่งชุก เฮ้ยพี่เล่นปืนนี้ป่ะ มาถ่ายหน่อยพี่ช่วย ถ่ายหน่อยเดี๋ยวช่วยไปเอง
เอา ไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะเอาลิง เอา ป่าแรงๆอย่างนี้ เอา
กูบอกจับเวลา
เออนี่ไง เกมเดิมอีกอะ เกมตบลิง โอ้ย ตก
ไม่บอกว่าร้องไห้เลย
โอ้ ปลากระตีนผมเม็ดเดียว โอ้ย เฮ้ยโชคปลาดีๆ เฮ้ย ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ถนัดเลย ไป อะไรโชค ปลาเร็วๆเวลาจะหมดแล้ว น่ะข้างบนน่ะเวลาน่ะ ปลาลิงทำไมปลาอุ้ย เฮ้ยปลาดิ ปลาอัดไปเยอะๆ
ตัวไม้หมด
อะไรเร็วๆเอ้าหมดเวลา โชคเอ้ยชักช้าเห็นไหมมัวแต่เก็บ ไปเก็บเข้าไป จะเอาออกมาทำไม
ยังไม่ล็อกเลย
ล็อกแล้วไม่ต้องเก็บเข้าที่เดิม เก็บเข้าที่เดิมเลย โอ้ย เก็บเก็บเก็บ เรียบร้อยไป ไปได้แล้วไป เอาเก็บเอาออกมาทำไม เฮ้ยไป กลับไปทำคอมไป ไปแล้วครับผมไม่เป็นไร